เห็นไหมลุงชาติมาน้ำตกลุงชาติคิดอะไรได้อีกแล้วเห็นไหม ในช่วงเวลาสั้นๆ พร้อมกับความร่มเย็น มีป่าไม้ ก่อเกิดสายน้ำ มีสายน้ำหล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง สวดสวด ให้ชีวิต ให้ที่พึ่งพิง ให้สรรพสิ่งคืนความสมดุล มีป่าไม้ทะเลภูเขา บ้านเรากำลังจะถูกย่ำยี ถูกบุกรุกทำลายจนพ้นปี ไม่กี่ปีโลกคงไม่มีอะไรเหลือ
คงไม่มีอะไรตูด
โลกเราร้อน แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด สึนามิ พายุฝน โคลนกำลังถล่ม อีกไม่นานโลกเราจะล่มจม เพราะค่านิยมมนุษย์มันทำลาย หยุดทำลาย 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 สวดสักทีได้เนาะตอนนี้ คือกำลังจะลบสวด กูสวดไง นี่คือบทสวดไง